สวัสดีค่ะ เดินทางมาจากนครสวรรค์ค่ะ
จากดินแดงค่ะที่บ้าน
ผมมาจากกระบี่ครับผม
อ่าอยู่ลาดพร้าวครับ
ผมมาจากนครสวรรค์ครับผม
ใช่เซมไปเซมไปครับ ที่เป็นใส่แว่นถือกระเป๋าเดินดุกดิกดุกดิกอ่าอ่าอันนั้นเลยครับ
อ่าผมที่โดนตกเหรออาจจะเพราะเห็นคนแชร์รูปพี่เชอร์ครับผมก็เลยสนใจก็เลยเข้าไปติดตามครับผมก็น่ารักดีครับผมนิสัยดีด้วยครับผม
จำได้ครับ งานจับมือแคมปัสที่เดอะมอลล์บางกะปิครับ ต่อจำได้เลยว่าต่อคิวรอ สาม ชั่วโมงครับ เพื่อ แปด วินาทีแต่เป็น แปด วินาทีที่คุ้มค่าที่สุดเลยครับ
โห ก็พี่เชอร์เขาแบบตกจากความเก่งค่ะ พี่เชอร์เป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากๆค่ะ ก็เลยแบบว่าโดนเข้าไปเลยค่ะ
ต้องบอกว่าตอนแรกอะผมไม่ได้อยู่กรุงเทพ แล้วทีเนี้ยบังเอิญมาเห็นผ่านโซเชียลแล้วแบบเอ้ยคนนี้ดูแบบชื่อแปลกดีแล้วแบบน่าสนใจอะไรก็เลยแบบเริ่มตามครับผม
ผมน่าจะเป็นงานคริสต์มาสช่วงประกาศเพลงโชนิจิครับผมช่วงนั้นครับ
อันนี้จริงก็เห็นพี่เชอร์มานานแต่ที่โดนตกจริงๆ คือที่พี่เชอร์เขาเล่นหนังเรื่องโฮมสเตย์ครับ
คือเป็นคนที่คอสเพลย์เหมือนกันค่ะ ก็เลยแบบได้รู้จักมาตั้งแต่ช่วงที่แบบคอสเพลย์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเคยเห็นเขาตามงานด้วยเออจริงๆชอบที่แบบว่าเขาเป็นกัปตันแล้วเขามีความแบบรับผิดชอบสูงมาก มีความแบบเป็น perfectionist ซึ่งเราเองก็เหมือนแบบอยากพยายามทำอะไรให้เต็มที่มีนิสัยที่แบบคล้ายๆเขาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกแบบชอบประทับใจเขามาตั้งแต่แรก
โมเมนต์ที่ประทับใจที่สุดนะคะ ก็จะเห็นเชอนะคะ ผ่านเรื่องราวต่างๆ มากมายเนาะทั้งเอ่อไม่ว่าจะในฐานะไอดอลเอง เป็นนักแสดงค่ะ ในหลาย ๆ อย่าง ทั้งด้านการเรียนทางวิชาการ ก็คือทุกอย่างเลยน้องทำออกมาได้อย่างเต็มที่และดีมาก ๆ เลยค่ะ
ผมผมอะจะมีชุดประจำตัวแต่งไปหา เขาก็จำผมได้ตลอดถึงแม้ผมจะไม่ได้ใส่ชุดนั้นไปหา แล้วก็จะถามถึงชุดนั้นตลอดครับมาสคอตเป็นรูปเป็นตัวงูอะครับพอดีพี่เชอร์อะนอกจากชอบแมวเขาชอบงูด้วย ผมก็เลยหาหาเป็นมัสคอตประจำตัวผมเพื่อใส่ไปหาครับ
moment ที่แบบว่าเอ่อพี่เชอร์ได้อันดับหนึ่งจากเลือกตั้งค่ะ ใช่ก็พี่เชอร์ก็แบบว่าเหมือนขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดีใจแล้วก็แบบภูมิใจกับตัวเขาด้วยเหมือนกันค่ะ
คือก่อนหน้าเนี้ยผมผมเป็นตากล้อง ผมถ่ายรูปผมตามถ่ายตามอีเวนต์แล้วแบบผมก็ตามมาเรื่อยๆ อยู่มาเรื่อยๆตลอด หก ปี แต่ว่าอ่าช่วงนี้ผมกลับไปอยู่กระบี่กลับไปทำงานที่บ้านอ่ะแต่ว่าพอ high touch ครั้งสุดท้ายที่ เป็น Gingham Check ผมไปหาเชอแล้วเขาเขาพูดว่าขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดหกปีอ่ะคือคือคือผมมากะจะไม่ร้องไห้แล้วอ่ะ แต่มันก็ไม่ไหวอะวันนั้น
อ่าถ้าพูดถึง moment ที่ประทับใจที่สุดก็น่าจะเป็น Hi-Touch ครั้งสุดท้ายครับผมที่ไป แล้วก็ได้เห็นพวกดู เอ็ม วี ซึ้งมากเลยครับผม
หกปีที่ผ่านมามีหลาย moment มากที่ประทับใจกับพี่เจอนะครับ ก็อย่างเช่นงาน จี อี ครั้งแรกที่พี่เชอได้ ได้เป็น center ก็เป็น moment ที่ประทับใจมากเป็น moment ที่อ่าแฟนๆเชื่อว่าแฟนๆโฟร์ทุกคนไม่ว่าด้อมไหนก็เป็น moment ที่ประทับใจเพราะว่าเป็นงาน จี อี ครั้งแรกแล้วก็เป็นผมว่าต้องเป็นเวลาที่เหมาะสมจริงๆที่ พี่เชอเขาจะได้เป็น center ในเป็นเพลงหลัก เป็น จี อี ครั้งแรกเขาเหมาะสมมากครับนั่นเป็นหนึ่ง moment ที่ประทับใจ
ถ้า moment ที่ชอบคงจะเป็น moment ที่พี่เชอร์ดูแลน้องๆแล้วกันครับอันนั้นน่ารักดีครับผมเป็นช่วงที่เขาดูแลรุ่นสามรุ่นสี่อย่างเงี้ยครับเหมือนแม่คนหนึ่งเลยที่เลี้ยงลูกๆมาอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆมันเป็นเหมือนกับหลายๆ moment นะคะแบบว่าเราได้เดินทางมาด้วยกันได้แบบมีประสบการณ์นั่นนี่มาด้วยกันมันทำให้เรายิ่งแบบผูกพันกันมากขึ้นต่อให้เหมือนเราอาจจะอยู่คนละอย่างกันเขาเป็นไอดอลแต่ว่าแบบเขาทำตามฝันของเขาเราก็มีเรื่องของเราที่แบบ พยายามอยู่แล้วก็มาอัปเดตกันอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนดีใจที่แบบเจ็ดปีที่ผ่านมาเราได้แบบรู้จักกัน
ก็อยากจะบอกว่าอยากจะขอสนับสนุนต่อไปนะคะ เฌอปรางเข้ามาอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกขอบคุณมากๆ ที่มาเป็นกำลังใจเป็นความหวังให้พวกเราทุกคนนะคะ ที่ต้องการความหวังในวันที่อาจจะเคว้งคว้าง หรือว่าเจ็บปวดจากบางสิ่งบางอย่าง และค้นหาความหมายของชีวิต ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเรานะคะ มีความหวังแล้วก็อยากจะเป็นได้อย่างเฌอปราง เก่งได้แบบเฌอปราง พัฒนาตัวเองได้อย่างเฌอปราง แล้วก็ จนกระทั่งไปถึงจุดเป้าหมายของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ่าขอบคุณทุกอย่างขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมาครับแล้วก็หลังจากนี้ไม่ว่าชื่อเธอจะทำอะไรต่อขอติดตามและสนับสนุนตลอดไปครับ
ขอบคุณสำหรับหกปีที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณที่มาเป็นไอดอลแล้วก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีครับผม ทั้งในอนาคตและ อ่ะทั้งในอนาคตแล้วก็ ที่จะเกิดขึ้นนี้
ก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่องนะครับ ครับผม
ก็สำหรับผมนะครับก็เช่นกันขอบคุณสำหรับ หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมาในฐานะ บี เอ็น เค นะครับในฐานะไอดอลแล้วก็ในฐานะที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับใครหลายๆคนนะครับก็หลังจากนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางที่พี่เชอเลือกนะครับ แล้วก็จะคอยติดตามแล้วก็ยัง support ต่อไปเรื่อยๆครับผม
ก็ขอบคุณสำหรับ หก ปีที่ผ่านมาที่ทำหน้าที่กัปตันที่ดีเชียร์ให้นินที่ดี แล้วก็เป็น member ที่ดี เส้นทางชีวิตพี่เชอร์คือมันมาไกลแล้วมันลำบากมากก็เป็น เป็นเป็นแนวทางแบบเป็นเป็นแรงบันดาลใจแล้วกันครับ เป็นแรงบันดาลใจให้ได้จริงๆครับผม
ก็ขอให้พี่เชอร์ได้ไปทำงานที่นาซา <laughs> ก็ขอให้พี่เชอร์ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ได้ทำตามความฝันด้านอื่น ๆ ที่นอกเหนือจากด้านไอดอลแล้วที่อยากทำนะครับ ขอให้พี่เชอร์มีความสุขกับชีวิตมากๆ ให้สมกับที่ดูแล โฟร์ตี้เอท Group ดูแล บี เอ็น เค มาจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ขอให้พี่เชอร์โชคดีครับ
ค่ะก็ให้กำลังใจพี่เชิญในการเป็นชีให้ลินต่อไปค่ะ ก็ ไม่รู้ว่าจะได้เจอกันบ่อยเหมือนตอนเป็นไอดอลไหมแต่ก็จะเป็นกำลังใจแล้วก็จะคอยเฝ้าดูพี่เชิญเสมอค่ะ